สบายดี สวัสดีค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อจ้า บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า ทุกคนทุกท่านค่ะ มื้อนี้ก็ยังมาอยู่กับประเด็นฮอตประเด็นฮ้อนนะคะ ที่ครูเนาะอยู่ทางฝั่งลาวนะพี่น้องนะคะ ที่เพิ่นออกมาเว้านะคะ และก็มีคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวหรือว่าทางฝั่งไทยนะคะ ที่ว่าคอมเมนต์นะคะ อันนี้หรือว่าตอนใดประเทศไทยก็เป็นประเทศที่เฮ็ดให้คนลาวหลายคนหลายชีวิตที่มีชีวิตที่ดีขึ้นตลอดมา นี่นะคะ ทุกคนนี่นะคะ ก็เป็นคอมเมนต์นี้เนาะนี่นะคะก็เลยรู้สึกแบบเฮ็ดให้แพรวานั้นรู้สึกดีแม่นนะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ แพรวาขอบอกก่อนเลยนะคะ ว่าการร่ำการเรียนนะคะ เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าเราต้องเรียนถึงอ่าคำนึงถึงเหตุและผลแม่นบ่พี่น้องนะคะ คนที่มีเงินนะคะ เพิ่นก็สามารถที่จะได้เรียนสูง ได้เรียนที่แบบว่าอ่ามีฐานะมีครอบครัวหรือว่ามีอาชีพในการเฮ็ดอ่าทำงานแม่นบ่พี่น้องนะคะ นั่งกินเงินเดือนอยู่ในห้องแอร์อย่างแพงๆนะคะ และก็สิ่งสำคัญคือเราก็ต้องเป็นภาษาเก่งภาษานะคะ ทุกคนแม่นบ่แต่ว่าสังคมนะคะเราอย่าลืมนะคะว่าสังคมเราเป็นสังคมนิยมนะคะ พี่น้องแม่นบ่สังคมนิยมนะคะ ทุกคนการที่เราจะช่วยเหลือพ่อแม่ให้เป็นรากเป็นฐานหรือว่าให้ได้เหมือนที่อ่าคนบ้านนอกคอกคำนาเหมือนแพรวานี่นะทุกคน ถ้าอยากจะให้ชีวิตครอบครัวดีขึ้น หรือว่าอยากให้พ่อแม่มีเงินมีคำใช้ได้ทันเหตุการณ์ ทันเวลาทันท่วงทีแพรวาต้องอดทนเรียนนะคะ อดทนเรียนและในระหว่างที่แพรวาอดทนเรียนนะคะ แพรวาก็ต้องคิดว่าเงินที่พ่อแม่ส่งมาให้เราอะ เพิ่นคือต้องลำบากขนาดลำบากมากๆทุกคนเฮ็ดนาแม่นบ่เฮ็ดนาและบวกกับสถาอ่านักการคุมื้อนี้แม่นบ่เงินเฟ้อแรงทุกคน เงินเฟ้อแรงข้าวของเครื่องใช้มันก็แพงแม่นบ่ไหนเพราะว่าพ่อแม่เราจะซื้อน้ำมันซื้อปุ๋ยนะคะ ทุกคนใช้จะจ้างคนไถนาอีกเอาจริงๆนะเราเรียนนี่นะทุกคนขั้นต่ำอะอายุตั้งแต่หกปีถึงยี่สิบห้าปีแม่นบ่ถึงจะได้เรียนแบบปักหลักปักฐานจริงๆอะกว่าจะประมาณนั้นนะทุกคนกว่าจะได้เรียนแบบว่าเป็นอ่าตนเป็นโตนะยี่สิบห้าปีแพรวาคิดเบิ่งนะทุกคนนะคะยี่สิบห้าปีแม่นบ่ในระหว่างที่ยี่สิบห้าปีให้ตายเถอะค่ะ อย่าปฏิเสธเลยว่าคุณจะไม่มีความรักในวัยเรียน เป็นไปบ่ได้ค่ะ ปัจจุบันนี้นักเรียนนะคะ เป็นแม่หญิงจบแค่มเจ็ดค่ะ ก็ออกจากโรงเรียนแล้วค่ะ เพื่อที่อยากจะมาสร้างครอบสร้างครัว หรือว่าบางคนนะคะ ผู้ชายจบอ่าอ่าปริญญาปริญญาตรีแม่นบ่สุดท้ายนะคะ ทุกคนก็พากันออกมาสร้างครอบสร้างครัวมาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยคือเก่า อันนี้แพรวาบ่ได้พาดพิงหรือว่าเว้าให้ไผนะคะ ผู้ใดที่บ่มีประสบการณ์เหมือนที่แพรวาเว้าก็บ่เป็นหยังค่ะ แต่แพรวาเว้าเพราะว่าแพรวาเห็นมาหลายคนแล้ว เห็นมาหลายคู่แล้วนะคะ ทุกคน ที่ว่าเป็นแนวนี้ และแพรวาก็เลยคิดว่าเออการที่เฮาเรียนแม่นบ่อ่ะสมมุตินะแพรวาบ่เคยห้ามน้องบ่เคยห้ามญาติพี่น้องหรือว่าบ่เคยห้ามลูกหลาน เพื่อจะบ่ให้เรียนนะคะ ขนาดแพรวากลับบ้านแพรวายังถามเลยว่า อยากจะเรียนไปฮอดไสอยากจะเรียนด้านใดคำตอบที่ได้มาคือเขาบอกว่าหลักๆก็แค่เรียนให้จบมเจ็ดหรือว่าบางครั้งก็อยากเรียนให้จบมสี่และก็อยากไปเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยจบมเจ็ดกับมสี่ก็สุดยอดก็พากันอยากมาหาเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทยเบิดแหละ คืออยากมีเงินเป็นของตัวเอง อยากมีเงินเก็บเป็นของตัวเอง อยากมีรายได้อยากมีหั้นมีนี่ช่วยพ่อแม่ คืออันนี้คือเด็กความคิดของเด็กบ้านนอกนะทุกคน เพราะว่าเรียนแม่นบ่หนึ่งสถานภาพสถานการณ์ พี่น้องคะ การเรียนในอยู่ทางบ้านน่ะเนาะแพรวาคิดว่ามันก็ดีในอันดับหนึ่งแต่ว่ามันจะขาดการที่แบบว่า อ่า เขาเอิ้นว่าหยังนะ ความที่แบบว่า สะดวกสำบายเว้าง่ายๆซะพี่น้องแม่นบ่ความสะดวกสำบาย คืออย่างเช่นนะและการเรียนการสอนนี่พ่อแม่นี่ก็บ่มีเวลาที่จะสอนลูกเอานี่คือจริงๆเลยแพรวาบ่ได้เว้าให้ไผนะคะแพรวาเห็นตัวอย่างในครอบครัวของแพรวานะ คือพ่อแม่นี่บ่มีเวลาแม้กระทั่งจะสอนลูกเพราะว่าอิหยังตื่นเช้ามาแม่นบ่ออกไปไร่ไปนานะทุกคนไปนำงัวนำควายอะตกแลงมานะคะก็นอนอยู่ไร่อยู่นานอนอยู่ไร่อยู่นาในที่นี้ฟืนไฟก็บ่มีแม่นบ่อันนี้คือบ้านแพรวานะฟืนไฟบ่มีพี่น้องนะคะก็คือมืดแล้วก็คือจบ เจ้าก็ต้องไต้ไฟตะเกียงหั้นอ่านหนังสือเรียนหนังสือ และปัจจุบันนี้ทุกคนคะเทคโนโลยีค่ะ เด็กๆเด็กน้อยนะคะ เขา TikTok ติ๊กหยังนะคะ เห็นเฮ็ดงานหั้นงานนี้มีเงินเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่มีรายได้สร้างรายได้นู่นนี่นั่น ทุกคนคะสังคมนิยมจ้ะทุกคนคะคนเฮานะ มีกิเลสมีตัณหา มีความรักโลภโกรธหลง มีความรักโลภโกรธหลงนะคะ ทุกคนอยากจะมีเงิน อยากจะมีเสื้อผ้าดีๆ อยากจะมีของสวยๆใส่ อยากจะแต่งตัวงามๆ อยากจะแต่งตัวสวยๆ อยากจะแต่งตัวหล่อๆนะทุกคนแม่นบ่อยากจะมีรถดีๆขับ และการที่เฮาคิดว่าเฮาทนเรียน ทั้งที่เฮาอยู่ในสภาพนี่ สภาพแบบกินอดๆอยากๆ และก็การเป็นอยู่ก็แบบว่าขาดๆเขินๆ อันนี้คือแพรวาเว้าถึงในบ้านนอกในเขตของที่แพรวาอยู่นะคะ ทุกคนก็ต้องตัดสินใจ เข้ามาทำงานอยู่ในประเทศไทยค่ะ เพื่อหยังล่ะ เพื่อที่เฮาจะเอาตัวรอดจากสิ่งที่เฮาเห็นนะคะ ทุกคนแม่นบ่เนี่ยล่ะค่ะหนึ่งนะคะ อย่างเช่นคือคนที่มาทำงานบ้านแม่นบ่ค่าอินเทอร์เน็ตก็บ่ได้เสียใช้สัญญาณ Wi-Fi ฟรีนำเจ้านายนะคะ ทุกคนแม่นบ่เฮาบ่ได้เสียอินเทอร์เน็ตแต่หยังเลยเฮาก็โอเคแหละประหยัดค่าอินเทอร์เน็ตไปละถ้าอยู่ฝั่งลาวนะทุกคนเงินเติมบัตรเติมเงินนะก็ต้องขอนำแม่ เวลาที่ไปหำไปเรียนเด็กน้อยปสี่นะทุกคนปสี่ปห้านี่โอ้ยมีโทรศัพท์กันแล้วแค่ปสองปสามนี่ก็มีโทรศัพท์กันแล้วภาษาอีหยังแค่ปสองปสามนะคะ หลานของแพรวานะคะ ที่เป็นน้องนโม ที่พ่อเป็นคนไทยแม่เป็นคนลาว อายุแค่ห้าขวบ พ่อฝากเงินไปให้แพรวาถามว่าสิเก็บเงินไว้เฮ็ดหยัง เก็บไว้ซื้อโทรศัพท์ ซื้อโทรศัพท์ไว้เฮ็ดหยัง เบิ่งการ์ตูน เล่น TikTok ทุกคนคะ นี่มันสังคมไหนแล้วคือเราต้องเปิดใจให้กว้างพ่อแม่พี่น้องนะคะ อันนี้คือเราต้องยอมรับว่าทางฝั่งลาวหรือว่าคนลาวที่อยู่บ้านนอกอยู่ชนบทนะคะ ทุกคน ที่ว่าอยู่บ่แม่นอยู่ในเขตเมืองแม่นบ่เพิ่นบ่มีเวลาที่จะสอนลูกบ่มีเวลาที่จะมาร่ำมาเรียนมาหยังแพรวาบอกเลยนะ แพรวาเรียนจบแค่ ป สี่ จบจากการที่พ่อแม่บ่มีเวลาสอนเพราะว่าย้อนไปยุคสมัยที่อ่าประมาณ ซาวกว่าปีหลังนะคะ ทุกคนแม่นบ่จบ ป สี่ นะคะก็ประมาณซาวกว่าปีหลังคือเราอะ บ่มีหยังเลยนะคะพี่น้องนะคะ และถ้าเปรียบเทียบนะคะ กับการเรียนอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นเคร่งครัดและเข้มงวดอีหลี และก็เปรียบถึงของที่มีโปรโมชันโปรโมชันแนวใดนะคะ พี่น้องนะคะ อย่างเช่นแม่นบ่เออมีการแข่งขันหั้นแข่งขันนี่ มีการสอบนักเรียนดี นักเรียนเก่งนักเรียนบ่ขาดบ่แคลนมีการแบบว่าเออ คนที่ตกทุกข์ได้ยากก็สามารถเรียนฟรีสอบฟรีมีทุนการศึกษาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ มีเฉพาะบุคคลขยัน มีวิชาอ่าศิลปะ มีวิชาศิลปะ มีวิชาคณิตศาสตร์ มีวิชาอิหยังต่างๆ ให้เราเลือกเรียนเลือกหยังแม่นบ่ นี่ล่ะพี่คนทุกคนนะคะ และก็มีการแจกหนังสือแจกหั้นแจกนี่ เด็กน้อยมันก็มีกำลังใจที่อยากเรียน และพอตกมาบ้านนะคะ แพรวาบอกเลยว่าคนไทยเป็นคนที่เคร่งครัดมากๆกับการเรียน และเป็นสิ่งที่เพิ่นสอนสมคำที่เพิ่นสอนบอกว่าการเรียนเป็นสิ่งที่คนเราต้องมีทุกคน เพราะว่าหยังทุกคน เพราะว่าการเรียนการสอนของทางฝั่งไทยเรียนแล้วสอนแล้วเพิ่นเอามาใช้ในชีวิตได้จริง ๆ ได้จริง ๆ ทุกคนเห็นเลย และเพิ่นบ่ได้สอนแค่ธรรมดานะคะบ่ได้สอนแค่ธรรมดาแม่นบ่พี่น้องบ่ได้สอนแค่ว่าเรียนรู้ไป แต่เพิ่นสอนแบบเคร่งครัดและก็ลึกซึ้งมากทุกคนสอนทุกอย่างบ่ว่าจะเป็นเรื่องมารยาทการสังคม การสื่อสารอ่าการมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ทางฝั่งลาวนะ ในเขตบ้านนอกแพรวาเว้าเลยนะ ถ้าสิให้ไปสอนการที่เราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แพรวาถามแหน่พี่น้องเราสิเอาหยังไปเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ขนาดคนในครอบครัวของเราเอง หรือว่ากินในครอบครัวเอง ยังแทบจะบ่พอกินและจะไปให้สอนบอกว่ามีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ได้แนวใดพี่น้องนะคะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ คนลาวบางคนที่ต้องยอมรับนะคะ ว่าเออ เราอย่ามาเว้าให้คนไทยเลยค่ะนะคะการเรียนอยู่ทางฝั่งไทยนะโอ้โหแพรวานี่แบบเห็นแล้วแบบ ชื่นชมนะคะ และถ้าแพรวามีโอกาสนะคะ แพรวาจะนำความรู้หรือว่าเรื่องราวดีๆ หรือการเรียนการสอนที่เป็นระเบียบเรียบร้อยของทางฝั่งไทยนะพี่น้องไปฝึกไปบอกให้ลูกหลาน อยู่ในบ้านของแพรวาหรือว่าบุคคลในครอบครัวของแพรวา แพรวาบอกเลยนะคะว่าคนลาวหรือว่านักเด็กน้อยนักเรียนอยู่ทางฝั่งลาวเด็กน้อยอยู่ทางฝั่งลาวนี่นะ เพิ่นจะขาดเรื่องการที่แบบว่าความรับผิดชอบหรือว่าการเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะทุกคน คือยังต้องให้เฮาบอก ยังต้องให้เฮาเตือน ยังต้องให้เฮาเว้านำๆแต่ทางฝั่งไทยนะ เว้าน้อยค่ะ เว้าอยู่แต่เว้าน้อยพี่น้องนะคะ ส่วนหลายจะมีความรับผิดชอบเป็นของตัวเอง อันนี้คือเรื่องราวที่แพรวาได้พ้อนะ แพรวาบ่ฮู้ว่าคนอื่นน่ะพ้อเหมือนแพรวาหรือเปล่า แต่เด็กน้อยอยู่ทางบ้านนี่อายุเจ็ดแปดปี สิบกว่าปี สิบเอ็ด สิบสองปี สิเฮ็ดอิหยังแต่ละอย่างนี่ยังต้องให้เฮาบอกแล้วบอกอีกสอนแล้วสอนอีกอยู่นะพี่น้องนะคะ ยังหลงระเริงยังขาดความรับผิดชอบ ยังขาดความมีระเบียบวินัยต่อตนเอง หรือว่าต่อผู้อื่นนี่แหละค่ะ เพราะว่าเป็นหยังคือเฮาต้องบ่มีตรงนี้ เพราะว่าเด็กน้อยนะคะ ทุกคนยังขาดการอบรมเรื่องอ่าเรื่องจุดๆนี้เพราะว่า เพราะว่าหลักๆนี่ คือยังเห็นก็คือแม่นบ่เลิกงานมาก็บ่มีแนวอยู่แนวกินไสสิต้องพะวงนำแนวอยู่แนวกินแม่นบ่พี่น้องนะคะ เพราะว่าการเป็นอยู่ของเฮามันลำบาก มันยังขลาดเขินก็เลยบ่ได้ใส่ใจกับการร่ำการเรียนและบางครั้งน่ะนายครูนี่ อย่างเช่นนายครูแม่นบ่เวลาที่เฮาไปเรียนเนี่ยอย่างเช่นเพิ่นบอกว่าเออ ถ้าเป็นช่วงสงกรานต์นะที่ผ่านมาคือแปลว่าเห็นนะ บอกว่าวันที่ยี่สิบเด็กน้อยต้องไปเรียนแล้วนะคะ วันที่ยี่สิบของเดือนเมษา ผ่านไปวันที่ยี่สิบเด็กน้อยก็บ่ทันได้ไปยี่สิบสองก็บ่ทันได้ไปยี่สิบสามก็บ่ทันได้ไปนะคะไม่ว่าครูติดเวียก เด็กน้อยเรียนห้องปสามปสี่นะคะ ทุกคนหรือว่าแม้กระทั่งอ่ามสี่เนาะที่แพรวาไปอันนั้นเห็นนะ อันนี้คือเว้าเฉพาะคนใน อ่า ที่แพรวาได้พ้อตรงๆเลยนะ ในหมู่บ้านในบ้านของแพรวา สุดท้ายนะทุกคนก็ยังไปเกิดและแพรวาก็สงสัยว่า ในระยะเวลาที่แพรวากลับไปนะคะ ตั้งแต่วันที่เก้าเนาะจนแพรวากลับมาวันที่อ่า อ่าเศร้าเศร้าปลายเนาะทุกคน แพรวาได้เห็นว่า ลูกหลานหรือว่าอ่าเด็กน้อยในบ้านของแพรวาในเรือนของแพรวานะทุกคนก็สิมีเด็กน้อยหลายเนาะ แพรวาบ่เคยเห็นเขาอ่านหนังสือบ่เคยเห็นเขาทบทวนบทร่ำบทเรียน เพราะว่าหลักๆก็คือมีแต่ไปเวียกไหนสิแล่นนำควายนำงัวไหนสิแล่นนำการหาอยู่หากินแม่นบ่พี่น้องนะคะไหนจะซอยเวียกพ่อแม่เอาจนบ่มีเวลาที่จะร่ำจะเรียนนี่ล่ะค่ะทุกคนถึงขั้นบอกว่า คนที่เรียนจบมเจ็ดหรือว่ามสี่เหมือนหลานของแพรวาที่แพรวารู้จัก จนอ่านแทบจะบ่ได้เขียนจะบ่เป็น เพราะหยังนะคะทุกคนเพราะว่าเสียเวลากับการทำมาหากินหมด และการที่เฮ็ดแบบนั้นมันมีความรู้สึกแบบนั้น มันมีความคิดอยู่แบบนั้นนะว่าเราต้องกระตือรือร้นขนาดใด ก็เลยเฮ็ดให้เด็กน้อยหลายๆคนนะคะ ต้องตัดสินใจออกจากโรงเรียนนะคะ เพื่อที่จะมาทำงาน หรือว่ามาหาอยู่หากินเขาต้องใช้ชีวิตแบบกระตือรือร้นต้องดิ้นรนต้องตัดสินใจ ออกจากการที่เขาคิดว่าเขาก็อยากเรียนนะคะ เอาจริงๆแพรวาเชื่อเลยว่าบ่มีไผที่บ่อยากเรียนนะคะ แพรวานี่ก็อยากเรียนแต่ว่าเพราะว่าครอบครัวจน สมัยสุแต่ก่อนนะ เงินสิซื้อปากกาหรือว่าซื้อหมิกนี่ ราคาแค่ห้าร้อยกีบนะคะห้าร้อยกีบค่ะทุกคนห้าร้อยกีบเปรียบเทียบกับเงินเงินบาทไทยปัจจุบันนี้มันบ่ถึงฮอดหนึ่งบาทสำนะทุกคนนะคะ ถ้าเปรียบเทียบปัจจุบันเนี่ย แพรวายังบ่มีเงินที่จะซื้อนะคะ ทุกคนยังต้องได้ขอพ่อเขาแม่และพ่อแม่ก็บางครั้งเราซื้อมาแม่นบ่และกระทงน่ะนะคะ ทุกคนกระทงพายมันก็เป็นกระทงพลาสติกอะเป็นกระทงหิ้วอะแล้วเราก็ต้องย่างไปโรงเรียนแม่นบ่พอย่างไปแล้วมันไปเกาะกับหั้นกับนี่มันก็ขาดแหละทุกคนพอมันขาดแล้วบัดนี้หมิกของเราหรือว่าซออ่าหรือว่าอิหยังของเราน่ะหมิกที่เราไว้ในกระทงอะมันก็ขาดแล้วมันก็เหี่ยบัดนี้มันก็หายทุกคนพอมันหายแล้วก็ต้องไปขอพ่อแม่ใหม่พ่อแม่ก็บ่มีเงินที่จะซื้อให้แม่นบ่มันก็เลยเฮ็ดให้เราแบบโอ๊ยอุปสรรคหลายหน้าหลายตาตัดสินใจมาทำงานอยู่ประเทศไทยนะคะ นั่นแหละทุกคนนะคะว่าบอกเลยนะคะว่าการอ่า เป็นอยู่ของแต่ละคนมันบ่คือกันนะ อย่าเอาไปเปรียบเทียบเลยว่าเออการเรียนบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้หรือว่าการเรียนมันเป็นสิ่งที่ดีจั่งซั้นจั่งซี้ต้องเรียนขะมุกขะม่ำต้องตั้งใจเรียน ทุกคนคะอยากให้แนมเบิ่งด้วยเหตุและผลอยากให้แนมเบิ่งความเป็นจริง ความเป็นจริงเท่านั้นถึงจะดำเนินชีวิตอยู่รอดนะคะ พี่น้องนะคะ โอเคนะคะ อี พี นี้แพรวาก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เนาะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังได้รับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นแนวใดนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อจ้ะคำเว้าคำจานะคะ หรือว่าคำพูดอันไหนที่แพรวาเว้าไปบ่ผิดอ่าผิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อค่ะ ขอขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ สบายดีสวัสดีค่ะ